เพราะที่จริงแล้วนะคะ อายเคยศัลยกรรมตามาแล้วค่ะ แล้วก็ผิดหวังกับการศัลยกรรมตาครั้งแรกนะคะ คือมันก็ยังคงปัญหาหนังตาตก ชั้นตาไม่เท่ากันอย่างชัดเจนมากๆค่ะ แล้วอายก็อยากให้เห็นนะคะ ก่อนทำแล้วก็หลังทำนะคะ มันแตกต่างกันมากชัดเจนมากๆค่ะ ส่วนเรื่องความประทับใจนะคะ ก็หลังจากที่ทำไปแล้วนะคะ ก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นค่ะ การถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเราก็มั่นใจค่ะ ที่เรารู้สึกว่าชั้นตาเราเท่ากัน ตาสวยขึ้น ดูสดใสขึ้น แล้วก็อายก็อยากให้เห็นว่าเคสของอายนะคะ before กับ after นะ แบบว่าอายรู้สึกว่ามันสวยขึ้นเลยนะคะ และอายก็ดูรีวิวมาอย่างหนักแล้ว แล้วก็ตัดสินใจที่มาทำกับที่นี่นะคะ เพราะว่ามั่นใจในฝีมือคุณหมอค่ะ ตอนทำอะค่ะอายก็ไม่ได้รู้สึกแบบเจ็บอะไรเหมือนเคสเหมือนศัลยกรรมครั้งแรกที่อายทำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การพักฟื้นนะคะมันไวมาก จากที่อายปรึกษากับคุณหมอรุ่งกิจอายก็รู้สึกมั่นใจนะคะ เพราะว่าคุณหมอให้คำปรึกษาที่ดีมากนะคะ ถามกับคุณหมออะไรก็ได้ค่ะ คุณหมอก็ยินดีตอบนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคุณหมอใจเย็นมากๆค่ะ เหมาะกับการที่เราจะศัลยกรรมแก้แน่นอนอย่างเงี้ยค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่กำลังศึกษาทำศัลยกรรมนะคะ ก็เข้ามาปรึกษาที่ Amethyst Clinic by ดอกเตอร์ อาร์ เค ค่ะ